รายการที่ห้า รายการคำตอบชีวิต สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังรายการคำตอบชีวิตสู่คนที่ฮักพระเยซูนะคะ ดิฉันเนตยาณห้องเลขค่ะมาพอกันโดยพระคุณพระเจ้านะคะ กับรายการคำตอบชีวิตภาคพิเศษภาคแห่งคำหนุนใจจากหนังสือกิจการ หนังสือที่สิเฮ็ดให้เฮาได้เห็นถึงฤทธิเดชของพระเจ้าที่เพิ่นเฮ็ดงานในยุคของกิจการ และก็เห็นถึงชีวิตของผู้เชื่อนะคะว่าเขาติดตามพระเยซูนั้นเขามีความมุ่งมั่นขนาดใดในการติดตามพระองค์เป็นแบบอย่างที่ดีแบบใดที่เฮาคริสเตียนยุคปัจจุบันต้องเลียนแบบค่ะ และก็แน่นอนนะคะ พระวิญญาณในยุคกิจการก็ยังเป็นพระวิญญาณองค์เดียวกันที่มอบให้เป็นของขวัญสำหรับผู้ใดที่เชื่อพระเจ้ารับด้วยปากเชื่อด้วยใจค่ะพี่น้องคะตอนที่แล้วนะคะเป็นตอนที่สี่ซึ่งเป็นตอนที่บอกว่าเปโตรกับคนขอทานที่เป็นง่อย เรื่องเล่าก็มีเนื้อหาว่าเปโตรเพิ่นได้เข้าไปพระวิหารนะคะแล้วก็ระหว่างนั้นก็มีขอทานขอเงินอยู่ประตูเปโตรบ่ได้ให้เงินเขา <laughs> เปโตรบอกว่านะคะผมบ่มีเงินให้แต่ผมสิให้สิ่งที่ผมมีนั่นก็คือในนามของพระเยซูจงลุกแล้วก็ย่างไปผู้ชายคนนี้ก็เศร้าโลกหลังจากนั้นเปโตรก็ฉวยโอกาสในการประกาศข่าวดีของพระเจ้าก็คือบอกคนให้กลับใจหันหนีจากบาปชั่วที่เจ้าของได้เฮ็ดละหมุนมาหาพระเจ้าอย่างจริงจังที่นี่นะคะปัญหาก็เกิดขึ้นว่าพวกผู้นำศาสนาหงุดหงิดใจหลายที่เปโตรสอนเกี่ยวกับพระเยซูกันเลยจับโตของเปโตรเอาไปขังคุกตอนนี้ตอนที่ห้าค่ะเป็นตอนที่บอกว่าเปโตรกับพวกผู้นำศาสนาเปโตรละมูของเฮานะคะเพิ่นสิเฮ็ดจังใดน้อเมื่อไปอยู่ต่อหน้าพวกผู้นำศาสนาสิเกิดหยังขึ้นกับเพิ่นเฮาต้องไปฟังนำกันนะคะกับตอนที่ห้าไปฟังนำกันค่ะ เรื่องจริงจากพระคริสตธรรมคัมภีร์หนังสือกิจการ กิจการเรื่องที่ห้าเปโตรกับหัวหน้าศาสนาจากหนังสือกิจการบทที่สี่ข้อห้าฮอดสามสิบสามมื้อต่อต่อมาหลังจากหัวหน้าทางศาสนาได้จับเปโตรกับหมู่เพิ่นไว้แล้ว พวกนั้นก็ได้นัดพ้อกันอยู่เมืองเยรูซาเล็ม พวกเพิ่นก็ได้พาโตของสองคนนี้ไปนำแล้วถามว่า เจ้าใส่พลังของอีหยัง ซื่อของไผเพื่อรักษาชายผู้เป็นโรคง่อยนี่ เปโตรผู้ได้เต็มล้นจากพระวิญญาณแห่งพระเจ้าตอบไปว่า ที่ชายผู้นี้เราเศร้าโลกจากซื่อและกับพลังอำนาจของพระเยซูเพราะนอกเหนือจากพระเยซูแล้วสิบ่มีผู้ใดอีกเลยในโลกนี้ที่องค์พระเจ้าสิเฮ็ดให้เป็นผู้ซอยมวลมนุษย์ได้ฝ่ายผู้นำศาสนา เห็นความกล้าบ่มีย่านของเปโตรกับหมู่ก็พากันเงิด ก็พอเห็นอยู่ว่าสองคนนี้ เป็นผู้บ่ได้เรียนหนังสือบ่ได้ศึกษาอีหยังมาหลายหลวง ทั้งจือได้นำว่าสองคนนี้เคยอยู่กับพระเยซูมาก่อน ทั้งผู้ชายที่เศร้าโลกก็ยืนอยู่มองหันนำกัน ผู้นำศาสนาบ่มีอีหยังสิเว้าต่อก็เลยสั่งให้เปโตรกับหมู่เพิ่นออกไปซะก่อนเพื่อว่าสิได้พากันปรึกษากัน จากหัน พวกเพิ่นก็ได้เอิ้นสองคนนี้เข้ามาหาแล้วสั่งว่า ห้ามบ่ให้เว้าเรื่องพระเยซูอีกเด็ดขาด แต่ทั้งสองคนนั้นตอบไปว่า พวกท่านคิดว่าองค์พระเจ้าสิอยากให้พวกข้อยเชื่อฟังโตท่าน หลายกว่าเชื่อฟังพระองค์เพิ่นบ่ บ่ได้ดอกพวกเฮาสิบ่เซาเว้าเรื่องของพระองค์อันเป็นตะเงิดเรื่องอันเหนือธรรมชาติที่เฮาได้เห็นได้ยินนี่ ทั้งหัวหน้าศาสนาก็แฮ่งเว้าข่มใส่อย่างแห้งอีก แต่ว่าในที่สุดแล้วก็ต้องปล่อยโตของเปโตรกับหมู่เพิ่นไป เพราะว่าบ่อยากให้ความวุ่นวายมันเกิดขึ้น ปุ๊บปั๊บหลังจากถูกปล่อยโต เปโตรกับหมู่ก็ได้ไปพ้อกับกลุ่มผู้เชื่อแล้วเว้าให้กลุ่มผู้เชื่อฟังว่าหัวหน้าศาสนาได้เว้าอีหยังแน่ ผู้เชื่อทั้งเบิดก็ได้อธิษฐานนำกันว่า พระเจ้าผู้สร้างเบิดสุอย่างสุแนว ขอมาฟังความเว้าที่คนหมู่นั่นได้ข่มขู่เฮาแน่ และขอให้หมู่เฮาเต็มล้นไปด้วยความบ่ย้านบ่ย้านที่สิเว้าคำสอนของพระองค์ขอให้การเหนือธรรมศาสตร์ได้เกิดขึ้นผ่านสื่อและก็ฤทธิ์อำนาจของพระเยซูบัดจบคำอธิษฐานเฮือนตึกที่พากันซุ่มอยู่หันก็สั่นสะเทือนพวกเล่าก็ถึกตืมถึกเต็มจากพระวิญญาณของพระเจ้าทุกคนก็ได้เว้าความเว้าของพระเจ้าแบบบ่มีย่านเลยทั้งผู้เชื่อเองก็ยังมีใจเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของทุกอย่างที่เจ้าของมีก็ได้เอามาแบ่งปันสู่กันความเมตตาโปรดปรานของพระเจ้าก็มีเทิงพวกเล่าอย่างหลายหลวง เรื่องจริงจากพระคริสตธรรมคัมภีร์หนังสือกิจการ ค่ะพี่น้องคะจากเรื่องราวในกิจการเรื่องที่หาตอนนี้เรื่องนี้นะคะเฮาสามารถเรียนรู้ได้หลายประเด็นนะคะพี่น้องที่จะสอนใจเฮาบ่ว่าสิเป็นเรื่องของผู้เชื่อคนธรรมดาอย่างพวกเฮาสามารถเฮ็ดพันธกิจโดยฤทธิเดชแบบที่พระเยซูเฮ็ดนั่นก็คือการรักษาคนป่วยให้หายชุบคนตายให้ฟื้นนะคะคนเป็นง่อยย่างได้นะคะคนที่ถูกพันธนาการโดยวิญญาณชั่วสามารถหายและก็เป็นไข้ได้โดยนามของพระเยซูคือจังกับที่พระเยซูได้เฮ็ดนั่นแปลว่าผู้เชื่อของพระเจ้าอย่างเปโตรคนธรรมดาเป็นชาวประมงบ่สาวกของเพิ่นนะคะมีแต่คนธรรมดานะคะพี่น้องบ่มีผู้ใดมีการศึกษาสูงในยุคนั้นนะคะผู้เชื่อธรรมดา อย่างพวกเฮาเฮาสามารถเฮ็ดพันธกิจในนามของพระเยซูได้เพราะว่าเฮาเป็นเพียงแค่ท่อเป็นแค่กระบอกเสียงเป็นแค่มือแค่ปากที่เว้าออกไปเมื่อเฮาได้ยินเสียงพระเจ้า ได้รับการดลใจจากพระเจ้าเฮาก็เฮ็ดสิ่งนั้นเพราะว่าผู้ที่เฮ็ดให้เกิดผลดีนั้นคือว่าสำเร็จนั้นก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในเฮาต่างหากเพราะฉะนั้นพี่น้องคะคนธรรมดาอย่างเฮาสามารถเฮ็ดพันธกิจแบบพระเยซูได้ค่ะโดยผ่านทางนามของพระเยซูและก็อีกประเด็นต่อไปที่เฮาเรียนรู้ได้จากเรื่องนี้นะคะก็คือเฮาสิเห็นถึงความกล้าหาญของเปโตรเมื่อถูกข่มเหง บ่ได้งอนะคะถ้าพี่น้องฟังไปในตอนนี้สิฮู้ว่าพวกผู้นำศาสนาถามว่าท่านใส่พลังของผู้ใดชื่อของผู้ใดในการรักษาโรคนี้เปโตรก็ตอบไปแบบบ่ได้ย้านเลยนะคะว่าเป็นฤทธิ์อำนาจจากพระเยซูเพราะว่านอกจากทางพระเยซูแล้วบ่มีผู้ใดที่จะซอยมวลมนุษย์ได้พวกผู้นำศาสนากะแฮงงึดเพราะว่าเห็นว่าเปโตรนะคะคือว่าหมู่เพิ่นเนี่ยเป็นคนที่บ่มีการศึกษาแต่ว่าเพิ่นสามารถที่จะมีความกล้าหาญในการเว้าได้โดยฤทธิ์เดชแห่งพระวิญญาณล่ะค่ะพี่น้องคะ แล้วก็เปโตรนะคะกล้าหาญแห่งเปโตรบอกว่าเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าเฮาควรเชื่อฟังท่านคือว่าควรเชื่อฟังพระเจ้าขอให้ท่านพิจารณาเบิ่งเพราะเฮาบ่สามารถหยุดเว้าในสิ่งที่เฮาได้เห็นหรือว่าได้ยินได้พวกผู้นำศาสนาเกิดหยังขึ้นคะตอนนี้เมื่อเปโตรกล้าหาญนะคะที่จะเผชิญหน้า หลายเทื่อเนาะเฮาก็ย้านเนาะเฮาอยากบอกนามของพระเยซูกับผู้อื่นอยู่แต่ว่าเฮาก็ จังอยากอายจักย้านมันก็มาจากความย้านนั่นล่ะหากของมันพี่น้องคะพระเจ้าเพิ่นเป็นความกล้าหาญให้เฮาพระเจ้าบอกนะคะว่าถ้าเฮาปฏิเสธพระเจ้าต่อหน้ามนุษย์พระเจ้าก็จะปฏิเสธเฮาต่อหน้าพระบิดาคือกันเพราะฉะนั้น โดยความฮักที่เฮามีในพระเจ้าขอพระเจ้าช่วยให้เฮาเป็นคนกล้าหาญในพระองค์นะคะ และอีกประเด็นหนึ่งค่ะที่เฮาเรียนรู้ได้นะคะก็คือผู้เชื่อเกิดการอธิษฐานอย่างร้อนรนค่ะพี่น้องจากเหตุการณ์ที่หมู่ถูกจับไปเนาะผู้เชื่อได้โฮมโตกันไปแล้วก็ได้พากันอธิษฐานอธิษฐานนะคะเพิ่นเคลื่อนชีวิตไปโดยการอธิษฐานเพราะว่าสถานการณ์สิดีสิแย่สิ จังใดอธิษฐานพี่น้องให้เฮาจงเป็นคนที่เผชิญสิ่งต่างๆโดยการอธิษฐานอ่อนวอนขอพระเจ้านั่นซอยเฮาขอพระเจ้านำพานะคะพี่น้องสาวกกลับได้อธิษฐานโดยบ่ได้ลดละในการที่จะเฮ็ดพันธกิจในนามของพระเยซูเลยนะคะพวกเขากลับอธิษฐานพระองค์เจ้าค่ะพระองค์เห็นแล้วเนาะว่าเขาข่มขู่เฮาแต่ขอพระองค์ประทานความกล้าหาญให้กับเฮาในการเว้าถ้อยคำของพระเจ้าแล้วก็ขอพระองค์เฮ็ดหมายสำคัญเมื่อเฮาออกไปในนามของพระองค์พี่น้องคะนี่คือหัวใจของคนผู้เชื่อเขายังมีใจเสมอว่าเพื่ออาณาจักรของพระเจ้าสิขยายออกเพื่อคนทั้งหลายสิเห็นถึงฤทธิเดชของพระเจ้าเพื่อเขาสิกลับใจมาหาพระเจ้าพี่น้องคะนี่ก็คือประเด็นที่เฮาเรียนรู้แบบอย่างชีวิตได้จากหนังสือกิจการตอนนี้ขอบคุณพระเจ้าที่เฮามีแบบอย่างดีๆนะคะพี่น้องมื้อนี้นิดก็สิจบไปแต่อยากจะทิ้งท้ายว่าพี่น้องคะชีวิตของทุกคนมีปัญหาเนาะถ้าอาจจะเกิดความยากแต่ว่าจังใดก็ตามนะคะขอเฮายึดพระเจ้าไว้ให้แน่นแล้วก็เคลื่อนไปแล้วเฮาสิเห็นว่าพระเจ้าบ่ถิ่มเฮาฤทธิเดชของพระเจ้าอยู่นำเฮาพระเจ้าสิเป็นกำลังให้เฮาในเวลาที่เฮาเรื่องเถื่อบ่เหลือเหลียวแรงเลยเพราะพระเจ้าบอกว่าเราจะอยู่กับเจ้าทั้งหลายจนกว่าจะสิ้นยุคนี่เป็นคำสัญญาของพระเจ้านิดลาไปแล้วพอกันกับหนังสือกิจการตอนใหม่นะคะสวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังกำลังฟังรายการคำตอบชีวิตสนใจติดต่อเฮาเพิ่มเติมโทร line ศูนย์ เก้า สาม สี่ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า Facebook รายการคำตอบชีวิต
ขอบอกพี่น้องทุกคนข่าวดีสุขล้นเชิญท่านรับเอา เถิดพระเยซูพระผู้ประเสริฐได้ลงมาเกิดให้เราให้พ้นเวร ทรงเป็นผู้ช่วยโลกาทรงเสด็จมา ไถ่บาปแทนเรา เรามีความหวังไม่เศร้า ขอเชิญพวกเรา รับเชื่อกลับใจ หญิงชายเอ๋ยชายหญิงเอ๋ยหันมาพี่แน่อยาได้เบิดแค่แล คือแย่ตื่นเสียง เตรียมใจเจ้าเอาองค์พระเยซูผู้สีนำหมู่เฮาไปเมืองสวรรค์ฟ้า มาทางพี่มาดีใจสมซื่นสิได้ขึ้นกลับบ้านเมืองฟ้าสู่สวรรค์เพราะฉะนั้นให้เจ้าอวยขึ้นมา กลับใจสาเด้อเฮามารับเอาพระองค์ไว้ จะสุขใจถ้าเชื่อในพระเจ้าชีวิตของเเรามองเห็นทางสว่างไสวัย พระเจ้าจะนำเราก้าวไป ปัญหาทุกภัยทรงช่วยทันเวลา ตัดสินใจรับเอาข่าวประเสริฐ ตัดสินใจรับเอาข่าวประเสริฐประตูสวรรค์เปิดรอทุกคนเข้ามา ขอเชิญท่านรับเชื่อเถิดนะอย่ามัวรอช้าจงรีบตัดสินใจ ฟังเอาไว้ เอาไว้ ให้เฝ้ากลับใจ รับเสือสากรสิบ่ได้เดือดร้อนขอวันท่านพึงพระคุณนั่งอยู่พุ่นได้ยินบ่คนฟังชีวิตยังมีหวังกันเสือใน เยซูเจ้า จะสุขใจถ้าเชื่อในพระเจ้าชีวิตของเรามองเห็นทางสว่างไสวัย พระเจ้าจะนำเราก้าวไป ปัญหาทุกภัยทรงช่วยทันเวลา ตัดสินใจรับเอาข่าวประเสริฐ ตัดสินใจรับเอาข่าวประเสริฐประตูสวรรค์เปิดรอทุกคนเข้ามา ขอเชิญท่านรับเชื่อเถิดนะอย่ามัวรอช้าจงรีบตัดสินใจ ฟังเอาไว้ เอาไว้ ให้เฝ้ากลับใจ รับเสียสากรสิบ่ได้เดือดร้อนขอวันท่านพึงพระคุณนั่งอยู่พุ่นได้ยินบอกคนฟังชีวิตยังมีหวัง คันเสือใน เยซูเจ้า
ท่านผู้ฟังกำลังฟังรายการคำตอบชีวิต สนใจติดต่อเฮาเพิ่มเติม ศูนย์ เก้า สาม สี่ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า Facebook รายการคำตอบชีวิต